เออบริษัทไหนที่ได้ประโยชน์จาก service เยอะสุด เราเห็น current account แบบนี้ ถ้าว่าบริษัทไหนได้ประโยชน์จาก service เยอะที่สุดครับ service ทุกด้านเลยครับ เอ โอ ที ใช่ไหมครับ มีอะไรครับ เอส พี เอ Beauty Buffet พวกนี้ service ไหมครับ อ่า พวกนี้มัน เห็นแบบนี้นะ สังเกตนะ ท่านดูนะ การ service แบบนี้นะ Jan หนึ่งห้า Jan หนึ่งห้า เห็นแบบนี้เข้ามานะ แสดงว่าไอ้พวกกลุ่ม service ได้ประโยชน์เอ้ เอส พี เอ เกี่ยวอะไร service คนส่วนใหญ่คือคนจีนใช่ไหมครับ Beauty Buffet ก็ไม่น่าเชื่อนะว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเขาเป็นคนจีนนะ นะครับ อ่าผมผมนั่งดูนะ เดี๋ยวเราจะเรียน business model พวกนี้ด้วยนะนะครับ เอ โอ ที ก็มาจาก service ใช่ไหมครับ หุ้น เอ โอ ที อ่ะ จากสองร้อยจากหนึ่งร้อยมาสามร้อย เร็วกว่าจากสามจากสี่สิบไปร้อยหนึ่งไหมครับ ลองลองคิดดูนะเอาใหม่มานะครับราคาหุ้นจากร้อยหนึ่งมาสามร้อย กับราคาหุ้นจากสี่สิบไปร้อยหนึ่งอันไหนใช้เวลาเยอะกันครับ เออทำไมอ่ะท่านทราบไหม ในเชิง fundamental นะ นะครับพวกนี้เนี่ย มันเป็นมี fixed cost เยอะ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผู้โดยสารเกิน fixed cost ไปเนี่ยหนึ่งบาทที่รับได้เนี่ย มันจะเข้า bottom line มากกว่าช่วงที่มันอยู่ต่ำๆฉะนั้นเนี่ย พวกนี้มันก็คือเป็น high operating leverage ฉะนั้น high operating leverage เนี่ยมันต้องมี scale มี mass ที่ใหญ่พอ นั่นคือผลทำไมว่าพอผู้โดยสารเกินเท่าไหร่ สิบห้า สิบหก ล้านคนขึ้นมาเนี่ยนะครับ หนึ่งบาทที่ได้อะไป bottom line มากกว่า เอ่อมากกว่าผู้โดยสาร หนึ่งถึงสิบ ล้านคนน่ะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้คือบางทีท่านต้องดูนะครับว่า business model มันเป็นไง ซึ่งเราเลยจะเรียนช่วงบ่ายนะครับ เราเรียน macro ไปเพื่อไปดูไมโครนะครับ เพื่อไปดูไมโครนะครับ นะครับ อ่าอันนี้ macro นะครับ ทั่วโลกเนี่ย market share ของ จี ดี พี นะนะครับ นะครับ ถ้าว่า ตอนนี้ China เนี่ย market share มัน สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ฉะนั้น China เมื่อ China เป็นหวัดใช่ไหมครับ เอ่อเศรษฐกิจโลกก็ไม่สบายไปด้วยใช่ไหมครับมีประโยคนี้ใช่ไหมครับ มีที่หนึ่งบราซิลเนี่ยพันธบัตรเริ่มเป็น junk ไปแล้วนะ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี โลก มันถึงมี paper หนึ่งบอกว่า บริกเนี่ยบราซิล รัสเซีย อินเดีย China หรือเฉพาะอะไรครับ หรืออินเดีย หรืออินเดียนะครับ นะครับบราซิลกับรัสเซียเนี่ยเป็นหวัดไปแล้วนะครับ เป็นหวัดไปแล้วนะครับ นะครับ ภาพนี้นะครับ ผมอยากให้ดูนิดนึงนะครับ อ่าปกติเนี่ยนะครับ ถ้าธุรกิจกำลังฟื้นนะเพิ่งฟื้นนะ ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ ตอบสนองเชิงบวกมากๆเลยมากๆเลยนะครับ แต่เมื่อตลาด เมื่อเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นก็อาจจะเป็นบวกน้อยลง นะครับ สังเกตนะครับ แล้วพอเศรษฐกิจ จี ดี พี ดีสุดตลาดหุ้นเริ่มตอบสนองเฉยๆแล้ว คือบวก แต่สังเกตนะครับว่าถ้าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยถดถอยนะ สมมติ ถดถอยเนี่ย จี ดี พี บวกห้านะ บอกว่าเหลือบวกสองเนี่ย บวกห้ามาบวกสองนะ เป็นบวกนะ เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นครับ มันจะ pricing อะไรครับ recession เลยนะ แค่หดนะครับ มันจะ price แค่ถดถอยเนี่ย มันจะ pricing recession ตลาดหุ้นเป็นอะไรที่แปลกนะแค่เริ่มฟื้นตัวนะ แค่มีข่าวปุ๊บเนี่ยฟื้นตัว มันจะ pricing อะไรครับ ฟื้นตัวเต็มที่ เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ย มันเป็น expectation นะ expectation หลายคนบอกว่า เอ้ยทำไมข่าวดีอย่างเงี้ยทำไมเห็นหุ้นฟื้นเลยนะครับ เพราะอย่างนี้มันสะท้อนไปแล้วอะนะครับมันสะท้อนไปแล้วนะครับ ตลาดหุ้นมักมองหนึ่ง step ล่วงหน้านะครับ มักมองหนึ่งล่วงหน้า ต่างกับ property นะ property เนี่ยจะต้องเศรษฐกิจดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆมันถึงแบบ เออมันถึงจะดีนะครับ เพราะ property มันเงินก้อนใหญ่ไง แต่ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ครับสิบบาทก็ซื้อได้ใช่ไหมครับ ซื้ออะไร ดี ดับเบิลยู หรือเปล่าครับ นะครับ มีร้อยบาทก็ซื้อได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันถึงแบบสะท้อนแบบอะไรที่ล่วงหน้าได้ดีนะครับล่วงหน้าได้ดีนะครับ นะครับ สังเกตอีกนิดนึงนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้า real rate ลดลง real rate ลดลงนะ ตลาดหุ้นจะบวก นะครับ real rate นี่คืออะไรครับ หุ้นยูโร สังเกตไหมมี ยูโรเนี่ยดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า แต่เงินเฟ้อเนี่ยมันมากกว่า มากกว่าดอกเบี้ยมัน นั่นคือผลทำไมหุ้นยูโรเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เริ่มฟื้นตัว แต่มันก็ เนื่องจาก real rate มันลดลงเนี่ยนะครับมันถึงให้ตลาดหุ้นดีขึ้นนะครับ ฉะนั้นตารางนี้เป็นการบอกว่าตลาดหุ้นจะชอบอะไรบ้างนะครับ ตลาดหุ้นชอบสิ่งที่มันฟื้นตัวนะครับ เศรษฐกิจดีนะครับ แต่เมื่อไรก็ตามเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับ ถดถอยเนี่ย ตลาดหุ้นจะสะท้อน recession เลย นะครับสะท้อน recession นะครับ ตลาดหุ้นไม่ชอบการขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนนะครับ นะครับ ถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะครับ โดยที่ว่าเร็วกว่าเงินเฟ้อ ถ้าอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าเงินเฟ้อ นะครับตลาดหุ้นจะลงหนัก นะครับ ขึ้นเร็วกว่าเงินเฟ้อนะครับ ตลาดหุ้นจะลงหนักนะครับ สังเกตไหมครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเร็วเงินเฟ้อเนี่ยทุก asset class โดนหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ หุ้นพันธบัตรนะครับ หุ้นพันธบัตรนี่โดนหมดนะครับ โดนหมดนะครับ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ แต่อย่าขึ้นทีละห้าสิบตังค์ ถ้าขึ้นทีละสิบ สิบห้าตังค์ได้ยิ่งดีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยเจเน็ตเยเลน ยอม ที่จะไม่ทำ ที่ขึ้นทีละสลึงเหมือนเมื่อก่อนนะ อาจจะมอง สิบถึงสิบห้า บิป นะครับ การขึ้นดอกเบี้ยของเขาเนี่ยนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขาลองทดลองเครื่องมือใหม่ๆ เขาเรียกว่าอะไรครับ reverse repo นะครับหมายถึงว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยคือกำหนด กำหนดเกี่ยวกับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้จะกำหนดปริมาณที่จะขายออกมาเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยปริมาณของตัว สิ่งที่ขายออกมาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดตัวยิวออกมา ซึ่งผมคิดว่าคงอยู่ระหว่าง สิบถึงสิบห้า บิปนะครับ คงไม่ถึง ยี่สิบห้า บิปนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบห้า บิป นะครับ อ่านะครับ อ่านะครับ ภาพนี้เราศึกษา ฟันโฟไปเพื่ออย่างนี้ครับว่าเวลาเราคำนวณพวก discount cash flow เนี่ยนะครับ ตัวที่มีผลนะครับ ตัวที่มีผลต่อ discount rate เนี่ยนะครับก็คือตัวดอกเบี้ยนะเราศึกษา fund flow ไปเพื่อศึกษา risk free นะครับ risk free นะครับ risk free นะครับ ถ้าเมื่อไรก็ตาม risk free เพิ่มขึ้นหมายความว่าไงครับ อัตราส่วนลดก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิด risk free เพิ่มขึ้นนำสู่อะไรครับ ตัว risk premium ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ risk premium ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ดอกเบี้ยมีผลต่อราคาหุ้นอยู่แล้วนะครับนะครับ ก็เลยถามกลับนะครับ ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นจะตกไหมครับอ่าหุ้นตกไหมคำตอบคือไม่แน่ เพราะทำไมครับ ถ้า earning growth มากกว่าดอกเบี้ยที่ขึ้นต้นทุนที่ขึ้นเป็นไงครับ หุ้นก็ไม่ตก แต่เมื่อไรก็ตามขึ้นดอกเบี้ยในภาวะ earning growth ไม่ขึ้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ หุ้นตกแน่นอนอ่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือ ดอกเบี้ยขึ้นไม่ใช่เป็นหุ้นตก ถ้า earning growth มันมากกว่าดอกเบี้ยที่ขึ้น มากกว่าต้นทุนทางการเงินที่ที่ขึ้นนะครับ earning growth มีผลนะครับ มีผลจริงๆนะครับ มีผลนะครับนะครับ ขออนุญาตภาพนี้นะครับ ปกติเนี่ยการอ่านไซเคิลเศรษฐกิจเนี่ย เมื่อกี้ผมบอกว่าใช่ไหมครับว่า หุ้นชอบอะไรครับ เศรษฐกิจดี ดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมครับ การอ่านเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าเราอ่านแบงก์ชาติ เออถ้าอ่านธนาคารกลางถือว่าช้าไปไหม ช้าไปนะครับ สังเกตนะครับ การอ่านเศรษฐกิจดีสุดเนี่ยต้องอ่านผ่าน yield curve yield curve เนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม yield curve ขาขึ้นนะ yield curve ขาขึ้นคือ สิบ ปี yield curve ระยะยาวมากระยะสั้นนะครับ ถ้าขาขึ้นเมื่อไหร่นะบ่งบอกเศรษฐกิจดีเลย ถ้ารูปนี้สังเกตนะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ จะมีขาขึ้นของหุ้นรอบใหญ่ๆสามรอบอะสามรอบเลยนะนะครับ ท่านดูนะนะครับ รอบใหญ่สามรอบ รอบแรกคืออะไรครับ หุ้นที่เราไปพันเจ็ดจำได้จำได้ใครอยู่ในช่วงนั้นบ้างครับ ไม่มีเลยใช่ไหมครับนะครับช่วงนั้นนะครับ yield curve มันขึ้นมาแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าเศรษฐกิจ emerging market ดีมากอะแล้วได้ยิ่งดอกเบี้ยขาลงด้วยนะ พูดง่ายๆคือถ้ามีพื้นที่ใต้กราฟเยอะๆแบบนี้บ่งบอกเศรษฐกิจดีมาก ถ้าดูแบบนี้แสดงว่าอะไรครับสิบปีเล่นหุ้นปีเดียวก็พอนะครับลองดูปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าถ้าเกิดถ้าปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ ไปออกเก้าสี่อ่ะแล้วพักนะครับสองพันสองไปออกสองพันสี่แล้วพัก ไม่ต้องเจอรีแมนนะ ไม่ต้องเจอต้มยำกุ้ง ใช่ไหมครับอ่าปีสองพันเก้าเนี่ย พักไม่ได้เพราะมันนานไงนะครับเศรษฐกิจเนี่ยสังเกตไหมครับว่า สังเกตนะ เมื่อไหร่ yield curve ขาขึ้นแสดงว่าเศรษฐกิจดีใช่ไหมครับ นี่มันขาขึ้นเป็นไงครับปึ๊บ มันพร้อมลงปึ๊บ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 อะไรเนี่ยนะครับนี่คืออะไรครับมันอยากจะลงอยู่แล้วนะครับเศรษฐกิจมันพร้อมจะลงนะแต่บังเอิญมันเจออะไรครับยาโดบ ใช่ไหม คิว อี หนึ่ง สอง สาม คิว อี แบบ Open End ด้วยนะ ยุโรปก็ คิว อี ญี่ปุ่นก็ คิว อี หมดโอ้โหอะไรเนี่ยจีนอีกหน่อยก็ คิว อี นะครับ ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าลูกลูกนี้คือลูกไหนครับ ลงมาลึกไหม สังเกตไหมครับว่าเศรษฐกิจเริ่มถดถอยนะแต่หุ้นไม่เจ๊ง ทำไมหุ้นไม่เจ๊งท่านทราบไหมครับ หุ้นไม่เจ๊งเพราะ เพราะอเมริกายังไม่ขึ้นดอกเบี้ยไงสังเกตไหมครับมันจะเจ๊งต่อเมื่ออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเร็ว เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าสี่เศรษฐกิจลงอเมริกาขึ้นดอก นำสู่อะไรครับต้มยำกุ้ง สังเกตนะครับสองพันห้า สองพันหกเศรษฐกิจเศรษฐกิจ yield curve ลงอเมริกาขึ้นดอกนำสู่อะไรครับ Lehman Crisis อ่าถ้าถ้ามองใกล้ไปกว่านั้นนะ ถ้าดอกเบี้ยระยะยาวต่ำระยะสั้นนะติด ดอกเบี้ยยาวต่ำระยะสั้นนะ นี่คืออะไรครับ ยาวต่ำกว่าสั้น นี่คือ รัสเซียแตกอะ สังเกตไหมครับใครอยู่ใครซื้อขายหุ้นตั้งแต่ต้มยำกุ้งนะ เราเกิดต้มยำกุ้งปีเก้าเจ็ด เก้าแปดเนี่ยน่าจะเด้งใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าไปต่ำสุดปีไหนครับใครจำได้ไหมครับปีเก้าเก้า ช่วงนั้นเพราะทำไมรัสเซียมันดึงลงไง รัสเซียดึงลง นะครับรัสเซียแตกนะครับช่วงนั้นนะครับ ช่วงนี้เห็นไหมลงมาขนาดนี้คนก็นึกว่าอะไรครับกรีซออกจากยูโร นะครับแต่คนที่ลุ้นกรีซไม่ต้องห่วงนะครับ ออกแน่นอนนะครับนะครับ นะครับออกแน่นอนนะครับ เพราะว่า กรีซเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่เลือกตั้งในทุกปีนะครับ เลือกตั้งทุกปีข้อดีมันคืออะไรครับเพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าแต่วิกฤตของกรีซเนี่ย รอบนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับเมื่อรอบปีสองพันสิบเนี่ย เออกรีซออกจากยูโรแต่ไม่รุนแรงเท่าปีสองพันสิบทำมาเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนี้ของกรีซใครคือเจ้าหนี้ครับ อี ซี บี ไอ เอ็ม เอฟ ไม่เหมือนปีสองพันสิบนะสองพันสิบเจ้าหนี้คือใครครับ Deutsche Bank บี เอ็น พี Commercial Bank อะไรอ่ะ ฉะนั้นปีสองพันสิบถ้ากรีซออกเนี่ยหมายความว่าไงครับ Commercial Bank ไปด้วยแต่บังเอิญเนี่ยรอบนี้กรีซออกเนี่ย เจ้าหนี้คือธนาคารกลางยุโรป ไอ เอ็ม เอฟ หน้าตักก็ใหญ่อ่ะนะครับนะครับ ถ้าไม่พอก็ทำไงครับปั๊มเงินสิครับใช่ไหมครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยนั่นคือผมว่าทำไมสังเกตว่ากรีซรอบนี้ หลายคนพูดว่าจะออกแต่หุ้นเป็นไงครับ ตกไหม ไม่ตกไม่เหมือนปี สิบนะ โอ้ตกอยู่นั่นแหละนะครับ ใช่ไหมครับ ปี สิบ นี่ หุ้นลงไปเท่าไหร่ครับพันเกือบพันจุดหรืออยู่พันจุดใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยการอ่าน flow เนี่ยเป็นการอ่านเรื่อง policy ด้วยนะครับ policy ด้วยนะครับ อ่าท่านดูต่อนะนะครับ ท่านดูรูปนี้นะครับ จุดซื้อหุ้นดีที่สุดคือช่วงไหนครับ ที่แบบขอแบบเหมือนดรนิเวศเลยนะครับ เอาแบบ สังเกตไหมครับเอาแบบเต็มหมัดเนี่ยทำไงครับ นะครับ หลายหลายท่านคืออย่างนี้ หลายคนก็ซื้อซื้อขายหุ้นนะครับ แต่ชอบหมัดแย็บไงนะครับปุ๊บ สองเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดนทียี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็มี <laughs> เอาแบบเต็มหมัดซื้อเมื่อไหร่ดีครับ เอาแบบเต็มหมัดเลยนะครับ ท่านว่ารูปนี้ช่วงไหนน่าซื้อเต็มหมัดสุดครับ ช่วงนี้เลยครับ ยังนะครับ ภาพนี้ผมทำเมื่อประมาณสิบห้า สิบสาม March นะ ถ้ามันขาลงแบบนี้นะ เป็นการบอกเศรษฐกิจไม่ดีนะ สิบสาม March ไตรมาสหนึ่งนะ ยังไม่เคยคิดว่าเศรษฐกิจจะแย่ขนาดนี้นะ แต่อันนี้บอกเลยนะ yield curve บอกเลยว่า คิว สอง ไม่รอดอะเศรษฐกิจไม่ดี แล้วมันจริงไหมครับ คิว สอง ทั่วโลกเลยนะ ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เพราะไทยนะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าอะไรครับ we never walk alone ใช่ไหมครับ <laughs> เราไม่ได้เดินเดียวดายนะครับ คืนนี้เตะกับเชลซีใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมต้องเลิกก่อนหกโมงใช่ไหมครับ เพื่อไปเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ <laughs> นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับว่า yield curve บอกเลยไตรมาสสองเศรษฐกิจไม่ไม่รอดอ่ะไม่รอดเลยนะ จุดซื้อที่สุดคือตรงนี้ครับ ท่านดูนะ ถ้าเกิดท่านไม่ทราบอะไรเลยนะ เอาลายแทงนี้ไปเลยนะนะครับ ถ้าไอตัว yield curve แบบนี้แตะศูนย์นะ และไอดอกเบี้ยขึ้นจนสุดนะ ท่าน mark เลยนะครับ นี่คือ mark ปีอะไรครับ สองพันแปดอ่ะ ใช่ไหมครับ นี่คือ mark ปีอะไรครับ สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง เราซื้อตรงนั้นหุ้นเท่าไหร่ครับ สามร้อยจุด สี่ร้อยจุดเองนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย มันแบบนี้แล้วไอ้นี้พร้อมขึ้นนะ แสดงว่า ท่านต้องเล่นแบบหมัดแย็บแล้ว ซื้อพางถอยพาง ซื้อพางถอยพาง หรือหาตัวอะไรครับ business model ที่ใช่ ที่ผมบอกใช่ไหมครับว่า ในภาวะที่แบบนี้หุ้นบางตัวก็จะ outperform อาทิเช่นเมื่อกี้บอกตัวไหนครับ หุ้นใช้ commodity วัตถุดิบ หุ้นที่เป็น deflation theme ที่สามารถผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกัน แล้ว สามารถผู้ซื้อสามารถเห็นราคาของผู้ขายได้ นะครับ F Smart ถ้าว่า ท่านว่านะครับ ท่านรู้นะ F Smart เนี่ยตู้บุญเติม มีท่านไหนใช้ตู้บุญเติมบ้างครับ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ target นะครับ ถ้าไม่ใช่ target target คือใครครับ แม่บ้าน ซี แอล เอ็ม วี ไงนะครับ นะครับ อ่า แม่บ้านพวกนี้เขารู้ไหมครับว่าราคาแพง ทราบ เพียงแต่ว่าเขาก็มีเงินเท่านั้นเนี่ยจะให้เขาเติมเยอะได้ไง จะจะจ่ายรายเดือนได้ไงใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะจ่ายทีละเท่าไหร่ครับสิบยี่สิบสามสิบบาทอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเคยเมื่อเวลาของนี้ของปีแล้วเนี่ยหลายท่านเคยเรียนกับผมนะครับว่าตอนนั้นผมว่า F Smart น่ะราคาต้องขึ้นมา สองสาม เท่าอะเพราะ cash flow มันดีมากเลยนะ Market cap หาร cash flow นี่มันดีมาก แล้วสุดท้ายตอนนั้นมัน สี่ห้า บาทมึง underwrite จำได้ไหมราคาเท่าไหร่